เวลาเราเห็นเกิดดับ เช่นความโกรธ พอเห็นมันดับแล้วเรามีปิติ อันนี้ควรหรือไม่ควรครับ ค่ะ
มันเป็นเรื่องธรรมดาของมันเนี่ย
อันนี้คือคำ
เราเห็นเกิดเห็นดับโอ้เราจะได้เห็นเกิดแล้วนะเห็นเกิดดับเห็นดับแล้วนะทีนี้ไปเห็นเกิดดับแล้วจิตมันมีปิตินะโอ้เรารู้เท่าทัน การเกิดดับได้ด้วยเรื่องนี้เราเกิดดับได้ด้วยปิติปราโมทย์มีขึ้นไม่เป็นไรแต่เราก็เห็นว่าไอ้ปิติปราโมทย์เหล่านี้ก็เป็นแค่อารมณ์หนึ่งไม่ต่างจากอารมณ์ที่เราเห็นเกิดดับหรอก แค่นั้นแหละมันก็จะทำให้เราไม่ติด บางทีอ่ะเพราะว่า เราเห็นบ่อยๆเพราะต่อไปเราเห็นบ่อยเข้าบ่อยเข้าเป็นเรื่องธรรมดาไม่มีปิติหรอกแต่มันเห็นนานๆเห็นทีนึง <laughs> มันจึงรู้สึกว่าโอ้มีปิติมีปราโมทย์เห็นบ่อยเข้าบ่อยเข้าก็เป็นเรื่องธรรมดา เฉยๆมันเห็นแค่นิดๆหน่อยๆเห็นแค่ครั้งสองครั้งก็ตื่นเต้นเท่านั้นเอง มันจะเดินเดินไปเจอทองก็มาแล้วดีใจเฉยๆแล้วนั่นแหละ แต่ว่าเจอบ่อยๆเข้าโอ้เรื่องธรรมดาไม่มีอะไรหรอกแต่ว่าก็ดีนะมันทำให้เรามีกำลังใจ กำลังใจในการเออมันมีเรื่องนี้ให้เราเห็นด้วยนะ มันมีอาการแบบนี้ให้เราเป็นด้วยนะแต่อย่าไปหลงมันมันก็เป็นแค่อาการหนึ่งปิติก็เป็นอาการหนึ่งที่จิตกำลังรู้อยู่ นั่นแหละ
ค่ะ พระอาจารย์มีอีกหนึ่งคำถามนะคะ อ่า ราคะ โลภะเหมือนกันหรือต่างกันตรงไหนอย่างไรเจ้าคะ โทสะพยาบาทต่างกันอย่างไรค่ะ คำถามค่ะ พระอาจารย์
อ่า ราคะที่บอกไปแล้วว่ามันต่างกันโดยอาการ เห็นไหมเหมือนอาการ ที่บอกราคะเหมือนไฟเหมือนน้ำท่วมใช่ไหมน้ำตรงนี้ท่วมน้ำตรงนี้ไม่ท่วมเราจะเห็นชัดมันกามันต่างกันโดยอาการ แต่มันเหมือนกันโดยมันคืออารมณ์
อืม
มันเหมือนกันเลยมันคืออารมณ์ทั้งหมดนะมันคืออารมณ์หมดเลยแต่ละอารมณ์จะมีลักษณะต่างกันเฉพาะตัว ไม่เราจะเห็นไหมว่าเวลาเรามีราคะเนี่ยอารมณ์ดึงเข้าสังเกตไหม แต่มีโทสะเห็นไหมว่ามีอารมณ์ผลักออก แต่โมหะมีอารมณ์อะไรหลงทั้งเรื่อง <laughs> กูไม่รู้เราโทษทีนะเราไม่รู้เราดึงเข้าหรือเราผลักออกเนี่ย มันต่างกันเลยมันต่างกันโดยอาการ แต่มันเหมือนกันโดยคือมันคืออารมณ์เอามันคืออารมณ์หนึ่งที่มันมากระทบกับจิตเฉยๆ
อืม
ประมาณนี้
ค่ะ
ทุกอัน
ค่ะ อาจารย์มีอีกคำถามหนึ่งนะคะ เขาเขียนมาถามว่าจิตมีจิตอื่นยิ่งกว่าหมายถึงอะไรคะพระอาจารย์
อ่าเมื่อกี้บอกไปแล้วใช่ไหม จิตมีจิตอื่นยิ่งกว่านะ คือมีอารมณ์อื่นที่มันมีอำนาจมากกว่าใจเราแทนที่เราจะรู้เฉยๆพูดง่ายๆแทนที่เราจะรู้เฉยๆไม่ได้ ตัวอย่างง่ายๆแล้วกันมันสังเกตเห็นไหมว่าเวลาเราเดินไปซื้อห้างหรือซื้อของที่ห้างฉันอยากซื้อนู่นฉันอยากซื้อนี่ฉันอยากซื้อนั่นสังเกตเห็นไหม พอฉันไม่ซื้อปุ๊บรู้สึกมันบีบคั้นหัวใจฉันเองเนี่ย มันคิดอยู่นั่นแหละมันอยากอยู่นั่นแหละไปแล้วก็เหลียวอยู่นั่นแหละเลยไปทางนู้นแล้วมันยังเดินกลับมาซื้ออีกอันนี้แหละก็อารมณ์ ราคะมันมีกำลังอำนาจมากกว่าจิตแทนที่จะรู้เฉยๆ แต่มันมีอำนาจในการบีบคั้นให้เกิดปฏิกิริยาทางร่างกายมันคาใจ มันคาในใจได้ทำแล้วมันแล้วใจนั่นแหละเรียกว่าอารมณ์อื่นยิ่งกว่าแทนที่จิตธรรมดาอ้าวรู้ว่านี่คือโลภนะ นี่คือโกรธนะนี่คือโลภะนะนี่คืออยากนะแล้วก็หายไป เปล่า เพราะว่าที่มันเป็นอย่างนั้นเพราะอะไร เราต้องดูก่อนว่าที่อารมณ์อื่นมันมีอารมณ์ยิ่งกว่าและมันมีกำลังยิ่งกว่าเพราะอะไรเพราะเราเสพติดมัน เราเสพติดมันไงเราเคย
อืม
ใช่ไหมเราเคยเสพมันเราเคยตามมันเราเคยคล้อยมันเราเคยหลงไปกับมันมันเลยมีมันเลยมีพละมันเลยมีพละกำลังในการบีบคั้นเราครั้งต่อต่อไป แต่พอเราฝึกรู้เท่าทันบ่อยๆแล้วไม่เสพไม่เสพไม่เสพต่อไปมันก็จะไม่มีกำลัง เหมือนง่ายๆประมาณหยาบๆ ทำไมทำไมบางคนเนี่ยเอาตัวอย่างไงบางคนกินเหล้า ทำไมเหล้ามันมีอารมณ์ยิ่งกว่าเขาตัวเขาเองออกไม่ได้ เห็นขวดเหล้าแล้วไม่ได้นะหรือบางคนเห็นกาแฟก็ไม่ได้นะเห็นนะได้กลิ่นก็ไม่ได้ เห็นกาแฟก็ไม่ได้มันเริ่มแบบเนี่ยมันมีอารมณ์ยิ่งกว่าคืออารมณ์นั้นน่ะมันดึงดูดถ้าเราต้องไปทำนะต้องไปทำนะไม่ทำไม่แล้วนี่ก็แบบอารมณ์ที่เราเสพติดบ่อยๆแต่คนไหนที่เขาไม่เคยเสพนะ สังเกตไหม เขาไม่เคยเสพเห็นกาแฟก็เป็นกาแฟเขาไม่ได้รู้สึกอะไรเลยเห็นเหล้าก็เป็นเหล้าเขาไม่ได้รู้สึกอะไรเลย มันเป็นแค่นั้นเองเรียกว่ามันไม่มีอำนาจยิ่งกว่าเราเพราะเราเห็นมันมันแค่เป็นแค่อารมณ์เฉยๆแล้วเราฝึกบ่อยๆฝึกรู้จักมันบ่อยๆแล้วทำให้จิตมันรู้จักว่าเนี่ยคือเมื่อเราเสพมันแต่ละทีเนี่ยมันมีโทษ นะมันมีโทษมันมากกว่าคุณ มันทำให้เรา ทำให้เราต้องผูกพันทำให้เราต้องพัวพันทำให้เราต้องสร้างวิบากกรรมทำให้จิตเราเนี่ยหมดอิสระภาพ บ่อยๆแล้วพอเห็นเข้าจิตมันจะรู้จักว่าระหว่างมีอิสระคือไม่เสพติดสิ่งเหล่านั้น สบายกว่าการเสพติดสิ่งเหล่านั้น มีความสุขมากกว่ากัน เนี่ยบ่อยๆเรียกว่ามันมีอารมณ์ยิ่งกว่าประมาณนี้
พระอาจารย์คะถ้าเราเป็นปฏิบัติอยู่สม่ำเสมออะอาการปฏิบัติของเราอ่ะมันจะเหมือนกับ เอ่อ เบาๆไม่ได้ดูเป็นการตั้งใจอะค่ะพระอาจารย์ มันจะ ก็ยังเรียกว่าเป็นการปฏิบัติใช่ไหมคะพระอาจารย์ <laughs>
แล้วเราเรารู้จักมันเบาก็ตามนะคือถ้าเราวางอารมณ์ได้เยอะๆจิตเราจะเบาง่าย นี่การเบาของเราเนี่ยพอเบาปั๊บเนี่ยเรายังรู้เหตุการณ์อยู่
ค่ะ
ยังรู้เหตุการณ์อยู่ยังรู้สิ่งที่กระทบสัมผัสอยู่เรื่อยๆสบายๆธรรมดาแต่ว่าใจเราเนี่ยไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวไม่เคยไปเกี่ยวข้องอะไรกับมัน มันก็ยังเป็นการปฏิบัติอยู่คำว่าปฏิบัติคืออะไร คือถ้ามันยังรู้อยู่นะเรื่องปฏิบัติ
ค่ะ
ไม่ใช่ได้สภาวะนู้นสภาวะนี้เป็นการปฏิบัตินะ ถ้ามันกำลังรู้อยู่ว่าเออเบาฉันก็รู้ หนักฉันก็รู้ อันเนี้ยเบาฉันก็รู้หนักฉันก็รู้เนี่ยแสดงว่าถ้ารู้เมื่อไหร่ นั่นแหละยังปฏิบัติอยู่
ค่ะพระอาจารย์ เพราะว่าโยมมีความรู้สึกว่านักปฏิบัติต้องดู เคร่งขรึม เดินช้าๆย่องๆอะไรกันนะคะ พระอาจารย์คะมีท่านที่แล้วอะค่ะยังคงถามต่อนะคะ เอ่อสักครู่เรียนสอบถามประเด็นราคะโลภะขอเรียนสอบถามอีกครั้งค่ะพระอาจารย์คะเขาราคะกับโลภะอะค่ะเขาต้องการทราบว่าแตกต่างกันอย่างไร อย่างนั้นนะคะพระอาจารย์
อ๋อมันคล้ายๆกันใช่ไหม
ค่ะ
ราคะ
เขาใช้ ราคะกับโลภะค่ะ ราคะโลภะค่ะแตกต่างกันอย่างไร
อันนี้เดี๋ยวขอขอแก้ไขคำพูดเมื่อกี้นี้หน่อยนะว่าการนักปฏิบัติเนี่ย จำเป็นต้องเดินช้าเงียบๆขรึมๆหรือเปล่า
ประเด็น
ถ้าเขาฝึกน่ะยังไงก็ได้ในช่วงที่เขาฝึกนะ เขาฝึกอ่ะช่วงกำลังฝึกฝนตัวเองอ่ะมันอาจจะทำอะไรเร็วเกินไปก็เบรกตัวเองให้ช้าลงเพื่อฝึกหัด ให้จิตมันได้หัดรู้แล้วเมื่อมันรู้แล้วปุ๊บเนี่ยแล้วก็สามารถที่จะ รีแลกซ์ตัวเอง สามารถที่จะขยายการปฏิบัติแบบนั้นน่ะไปสู่ในการที่เป็นในกิจวัตรประจำวันตามธรรมชาติก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องเงียบขรึมอย่างนั้นตลอด เราเราอย่าไปตีว่าคนทำอย่างนั้นถูกทำอย่างนี้ผิดไม่ใช่เขากำลังสร้างเหตุของเขาแบบนั้นเพื่อให้เกิดเรื่องอย่างนี้ได้อยู่ส่วนราคะ กับโลภะ ราคะน่ะมันแค่อยากได้ มันแค่อยากได้เฉยๆแต่โลภะน่ะมันอยากได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆมันเป็นโลภะคืออยากได้ปริมาณที่เยอะขึ้นบ่อยขึ้นมากขึ้น จนจำเลย ราคะมันจะเป็นแค่พอเรากินอาหารอร่อยปุ๊บเนี่ยเราก็จะรู้แล้วอ๋อนี่เราชอบแล้วนี่เป็นราคะที่เราชอบแล้วแต่โลภะเนี่ยวันพรุ่งนี้เราต้องมากินอีกวันพรุ่งนี้ต้องมากินอีกเรื่องนี้ต้องมากินอีกอันนี้ก็โลภะโลภะเนี่ยมันจะปริมาณที่ว่ามันต้องการปริมาณสิ่งนั้นเพิ่มขึ้นถี่ๆขึ้นเยอะๆขึ้นเพื่อโลภะ แต่ราคะมันเพียงแค่อาการชอบแล้วก็จากไป แต่โลภะเนี่ยจะส่งเสริมไป ส่งเสริมว่าให้เกิดได้บ่อยๆได้ไหมเป็นเยอะๆได้ไหมเนี่ยก็โลภะ ต่างกันตรงเนี้ยมันก็เหมือนกันแต่มันต่างกันตรงว่ามันต้องการปริมาณที่มาก แต่ราคะอ่ะมันแค่เกิดมาแล้วก็ดับไป อย่าไปเล่นข้างในกันเยอะเดี๋ยวก็งงเหมือนเดิม มันจะเป็นอยากมากอยากน้อยช่างมันเถอะมันรู้มันอยากพอแล้วกลับมาอยู่กับความจริงต่อหน้าต่อตาบ่อยๆถ้าไปเล่นข้างในกันเยอะนะเดี๋ยวก็จะไปหลงภาวะนู้นภาวะนี้ฉันละราคะได้ละโทสะได้อะไรไปเรื่อยเปื่อยเดี๋ยวก็ละไม่ได้อยู่นั่นแหละ ปล่อยให้มันแสดงตัวมันอย่างนั้นแหละนะ
กราบนมัสการอาจารย์ค่ะ โยมก็ติดตามอ่าน ข้อธรรมที่ส่งมาในห้องทุกวัน ทีนี้โยมอยากทราบว่าถ้ารู้อ่ะไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งปรุงแต่งนี้อ่ะ หมายถึง ถ้าความหมายของโยมนะคะ ให้คือแค่รู้ซื่อๆ ไม่ให้ค่า ไม่ให้ความหมายใดๆใช่ไหมคะ
อืม ใช่ ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เราจะสับสนกับไอ้ธาตุรู้กับสิ่งที่ถูกรู้นะ ใหญ่เนี่ยพวกเราจะสับสนกับไอ้ตัวตัวธาตุรู้เดิมแท้อาตมาเลยไปบอกจะใช้คำว่าซื่อๆก็ได้คำว่าเฉยๆก็ได้แต่เฉยๆเนี่ย บางทีมันเฉยแบบไหน มันเฉยมองหรือมันเฉยเมย ถ้าเฉยมองอยู่เออฉันเห็นนะพฤติกรรมคุณอย่างนี้อยู่เป็นอย่างนี้อยู่แต่ฉันรู้ก็เฉยๆถ้าฉันไม่ได้ทำอะไรเนี่ยเรียกว่าเฉยมองแต่เฉยเมยทำแบบไม่รู้เรื่องว่าอะไรเกิดขึ้น นี่เนี่ยฉันเนี่ยบ้านรกไปทั้งก็เฉย เฉยเมยปล่อยมันรกอยู่นั่นแหละแต่เฉยมองเออเฮ้ยมันควรจะอยู่ตรงไหนบ้างอะไรบ้างเนี่ยเรื่องรู้เฉยๆกันแต่จัดสรรให้มันดีๆหน่อยอย่างเงี้ย เหมือนกับเฉยมองมองเห็นเหตุการณ์มองอะไรทั้งเหตุการณ์ทั้งหมดเข้าใจว่ามันมีมายังไงเกิดด้วยอะไรประกอบด้วยยังไงและหายไปแบบไหนก็เรียกว่าเฉยมอง แต่เฉยเมยทำเป็นไม่รู้เรื่อง อะไรประมาณนี้ แต่ว่าซื่อๆเนี่ยคือจะตรงมากเลยซื่อๆสิ่งนั้นเป็นอย่างไรรู้อย่างนั้น เลยอาตมาเลยใช้บัญญัติคำพูดที่ว่าตัวรู้สึกตัวจริงๆที่มันมันใช้ภาษาที่เข้ากับยุคสมัยหน่อยคือ ไม่รู้มันจะเข้าหรือเปล่านะรับรู้สังเกตเห็นแล้วไม่ทำอะไร เพื่อเพื่อควบคุมไว้ว่าอาการรู้ตัวเป็นแบบนี้นะ ให้มันกว้างขึ้นและง่ายขึ้นเวลาเรารับเวลาเรารู้เวลาเราสังเกตเวลาเราเห็นแล้วไม่ทำอะไรกับเรื่องราวเหล่านี้นะนั่นแหละคืออาการของธาตุรู้ของเราที่เรามีอยู่ กับเรื่องราวที่กำลังเกิดขึ้นทั้งหมดระหว่างเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับธาตุรู้กำลังทำหน้าที่กันต่างกัน เรื่องราวก็จะทำหน้าที่ตรงข้ามกันนี่เลยเขามีการกระทำทั้งหมดเลย แต่ธาตุรู้น่ะจะไม่มีการกระทำใดๆเลย กับเรื่องราวเหล่านี้ มันเลยเป็นรู้ซื่อๆรู้แบบเฉยมอง รู้เฉยๆแบบเข้าใจ อย่าไปคิดเยอะ <laughs> ทำเยอะๆนะ เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องภายในถ้าเราคิดเยอะจินตนาการเยอะเนี่ยมันจะมีอะไรเยอะแยะแต่ทำภายในง่ายๆหยิบแก้วน้ำร้อนน่ะมันร้อนไหมถ้ารู้ว่าร้อนโอเค <laughs> โอเคเลย หยิบแก้วมารู้สึกหนักไหมมันรู้สึกหนักนั่นแหละใช่แล้วกำลังรู้อาการนั้นตรง
อืม
ๆอืม
ค่ะ อาจารย์คะ ก็โดยรวมที่ที่ตั้งแต่ฟังมาคำว่ารูปนามเนี่ยจะไม่เข้าใจ แต่และมีวันหนึ่งเนี่ยได้เปิดฟังเอ่อรูปธรรมนามธรรมไม่ใช่เราทำที่อาจารย์พูดว่า เอ่อขวดใบนี้ ก็แค่เห็นขวดใบนี้แล้วไม่ปรุงแต่ง โยมก็จับประเด็นนี้ได้ แล้วหลังจากนั้นมาโยมก็ฝึกปฏิบัติมาเรื่อยๆ ก็อย่างที่บอกว่าเดินจงกรมบางทีที่ว่าสามีคุณพ่อบ้านฟัง ทีวีอยู่โยมก็เดิน เดินเดินสักบางทีไม่ถึงห้านาทีเขาจะถามเธอฉันจะทำมันนี่นะ เราก็ตอบไปตอบเสร็จแล้วก็เดินต่อนะคะ แล้วก็ตรงนั้นแหละค่ะคำว่ารูปซึ่งเมื่อก่อนไม่เข้าใจค่ะแล้วมันเกิดความฟุ้งซ่าน แต่ตอนนี้พอเข้าใจแล้วก็ได้มา มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมซึ่งตรงนี้คือหลักที่สำคัญมาก แม้มันจะไม่ได้อยู่กับเราตลอดเวลาแต่โยมก็ได้ตรงนี้มาณวันนี้โยมก็มีปัญหาเรื่องลำไส้ซึ่งกำลังคิดว่า จะตัดทิ้งต่อตรงดีไหม
อืม
หรือจะอะไรยังไง
อืม
ซึ่งโยมก็คิดด้วยความรู้สึกว่า ในตรงนั้นน่ะจิตเราไม่รู้สึก อะไรกับมันเพียงแต่เราแก้ปัญหาสักหน่อย ขอโทษนะคะการที่เข้าห้องน้ำจะถ่าย แล้วก็ต้องล้วงวันวันวันหนึ่งไม่รู้กี่ครั้งบางทีโยมก็รู้เลยว่าอ๋อเนี่ยภาวะเขาทำแล้วเขาให้เราไปทำบางงั้นโยมก็ทำตามที่เขาต้องการเพราะไม่งั้นโยมก็อัดอั้น
อืม อืม
โทษนะคะมันผายลมไม่ออกและนึกถึงคำของอาจารย์ได้เรียนรู้แล้วก็เข้าใจว่าณวันนี้อะไรเกิดขึ้นก็ตาม
เข้าใจ
ไม่ต้าน เรียนรู้ไป แล้วก็ ใจก็ไม่ทุกข์กับมัน
อืม
แล้วก็ไม่ได้ติดในสุขหรือทุกข์อันนี้ถูกไหมคะอาจารย์
ให้เข้าใจอันนี้อันหนึ่งนะว่าบางเรื่องต้องแก้ไข รู้แบบไม่ทำอะไรนี่นะเขาว่าไม่ทำอะไรประมาณนี้คือรู้เข้าใจมันเรียบร้อยแล้วทีนี้เราเลือกทำ เลือกทำอ๋อ มันเหตุปัจจัยมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเราแก้ที่เหตุปัจจัย อ๋อมันถ่ายไม่ได้แล้วแล้วก็ต้องเหตุปัจจัยเออถ้ามันถ่ายทำให้ถ่ายได้สะดวกขึ้นหน่อยก็ทำไป ทำไปแล้วมันจะมีผลเป็นอะไรต่อแล้วก็ค่อยแก้ไขไปตามเรื่องตามราวของมันนั่นแหละแต่ว่าบางครั้งเราไม่กล้าทำเพราะเรากลัวนู่นกลัวนี่กลัวนั่น กลัวไปแต่ว่าภาระที่เราต้องทำคือเราต้องเวลาเราจะถ่ายต้องต้องหาวิธีการนะอย่างเงี้ย แต่ว่าเราต้องการเออทำมีอะไรดีกว่านั้นปุ๊บเราก็แก้ไขไป ประมาณนั้นอย่าไปทำก็ไปทำเถอะเพราะเรื่องร่างกายต้องแก้ตามร่างกายไม่ใช่แก้ตามใจ ใจอารมณ์ภายในก็ต้องแก้ตามอารมณ์ภายในของมันยิ่งอารมณ์ภายในนะอย่าทำอะไรกับมันมากมันจะกลัวมันจะอะไรช่างมันอย่าไปทำอะไรกับมัน แต่ภายนอกร่างกายหิวข้าวก็ต้องไปกินข้าวมันเจ็บถ่ายก็ต้องไปเจ็บถ่ายต้องไปถ่ายให้มัน เวลามันมันกระหายก็ต้องดื่มน้ำเวลาปวดเมื่อยก็ต้องพลิกแปลงเปลี่ยนไปเนี่ยเรียกว่าร่างกายต้องดูแลบริหารจัดการไปจนตลอดชีวิตนั่นแหละ แล้วให้บริหารจัดการสร้างเหตุให้มันดีกว่านี้เราก็ทำไป อยู่ได้เราก็ทำไปอยู่ไม่ได้ก็แล้วไป <laughs> ประมาณนั้น นะ เออดี
ค่ะกราบ
ไปแก้ไขเถอะ
ค่ะกราบขอบคุณกราบนมัสการอาจารย์ค่ะ
พระอาจารย์คะท่านที่แล้วคำถามยังคงถามต่อว่าถ้าเอ่อเขาบอกว่าโกรธกับพยาบาทเนี่ยเป็นลักษณะเดียวกันแต่ต่างกันที่เลเวลใช่ไหมคะพระอาจารย์ โกรธกับพยาบาทอะค่ะความแตกต่าง
คือ
ตรง
เราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะ อารมณ์ภายในแต่ละอย่างนะที่เขาบัญญัติชื่อว่านี่คือพยาบาทบัญญัติชื่อว่าความโกรธแต่ละอันนะนะเขามีลักษณะต่างกันหมดเลย นะ และต่างกันหมดเลย ไม่ใช่เหมือนกันหมดเลย
อืม
แต่ว่าเขาบัญญัติแต่ละอย่างเนี่ยต่างกันตามลำดับ สมมุติว่า ไฟคือความร้อนเอาง่ายๆเราไปพูดเรื่องนั่นไฟคือความร้อนนะ ถ้าเราอยู่ใกล้ ไฟนั้นน่ะมันจะร้อนเยอะ สังเกตไหมอาจจะร้อนหรืออาจจะลวกเราได้ก็ได้เพราะเราอยู่ใกล้ มันมันเหมือนกับโทสะ แต่ไฟคือความร้อนเหมือนกันแต่เราขยับออกมาห่างหน่อยๆนึง แต่มันมีไอของความร้อนอยู่ ร้อนอยู่ นะแต่มันยังไม่ถึงกับรุนแรงลงมือระบายออกไป แต่มันยังร้อนอยู่เนี่ยก็เนี่ยอาจจะอาจจะเป็นแบบพยาบาทก็ได้ ผูกไว้บ่อยๆจนกระทั่งมันมีกำลังเมื่อไหร่ก็จะกลายเป็นไฟ แล้วถ้าออกออกห่างมาอีกหน่อยเขาเรียกว่าปฏิฆะ ก็ได้ ไม่ได้แก่มันมีแต่แสงสว่างเห็นแสงสว่างอยู่รู้สึกเปลวไฟอยู่รู้สึกความร้อนอยู่เขาเรียกอาจจะเป็นปฏิฆะเล็กๆน้อยๆแต่ถ้ามันเกิดบ่อยๆเข้ามันก็เราจะขยับเข้าไปใกล้ๆเรื่อยๆปฏิฆะก็เริ่มเป็นพยาบาทพยาบาทก็เริ่มเป็นโทสะ ไปเรื่อยๆมันแล้วแต่เราอยู่ระดับไหนแต่แต่ละอย่างเขามีอาการที่เรียกเฉพาะตัวเขาทั้งหมดนั่นแหละ นะเราต้องเข้าใจ ให้ดีๆแต่ละอันเขามีลักษณะของเขาที่เขาบัญญัติชื่อทั้งหมดในพุทธศาสนาที่เขาบัญญัติชื่อ ทุกเรื่องเขามีชื่อเขาเขามีอาการประอาการประกอบของเขาตัวเองเสร็จแต่จิตเราอ่ะยังเรียนรู้เขาไม่เต็มที่ เราเลยแบบใช้ได้หยาบหยาบหยาบก่อน นี่มันมีหยาบมีกลางมีละเอียดเยอะแยะมากมายค่อยๆฝึกไป ค่อยๆฝึกไปพยายามเอาความจริงต่อหน้าต่อตาเนี่ยเป็นตัวสะท้อนบ่อยๆก็จะเห็นชัด อย่าไปอยู่กับ ภายในมากนัก ปล่อยให้ภายในมันเกิดขึ้นมาเองมัน ดำรงอยู่เองมันสลายเองมันแล้วเดี๋ยวเราจะเห็นลักษณะของมันว่าความแรงความไฟความเบาความหนักของมันเป็นยังไง บ่อยๆนะ
พระอาจารย์คะเดี๋ยวมีคำถามเหลืออีกหนึ่งคำถามนะคะ เขาเขียนว่าเวลาปฏิบัติในรูปแบบสวะเอ่อสภาวะไม่ดีได้ผลน้อยกว่าสภาวะดีหรือเปล่าค่ะ พระอาจารย์เป็นคำถามค่ะ
มัน <laughs> มันอย่าลืมนะว่าอย่าไปเอาว่า คืออยู่ที่เราตั้งใจ จังหวะที่เราตั้งใจนี่นะ คือการทำในรูปแบบก็เหตุเป็นเหตุปัจจัยหนึ่ง บางครั้งเราทำในรูปแบบนะบางทีเราทำในรูปแบบเนี่ยมั่วซั่วไม่ดีเลยแต่นั่นเรากำลังสร้างเหตุปัจจัยในการที่จะสะสมกำลัง พอเราออกจากรูปแบบปุ๊บเออมันทำไมมันมาทำได้ดีขึ้นรู้นั่นได้ดีขึ้นรู้นี่ดีขึ้นแต่สังเกตไหมว่าถ้าเราทำนอกรูปแบบบ่อยเข้าบ่อยเข้ากำลังก็อ่อนลงไปก็มี กำลังอ่อนลงไปอ้าวกลับไปกลับไปแบบมั่วซั่วเหมือนเดิมอีกหลายคนนะเวลาเข้าเข้าคอร์สสังเกตไหมเวลาเข้าคอร์สไปใหม่ๆในช่วงคอร์สเนี่ยอาจจะไม่ได้เรื่องได้ราวอะไรเลยแต่พอออกมาจากคอร์สปุ๊บรู้สึกจิตมันโปร่งมันโล่งมันสบายไม่เคยถือสาอะไร โอ้รู้สึกว่าอ้าวงั้นเราก็ฝึกข้างนอกเลยสิพอฝึกบ่อยๆไปไง มันหลงไปมากกว่าเก่า เหลือไปมากกว่าเก่าเข้าสู่ที่เดิมฉะนั้นอย่าไปคิดว่าฝึกในรูปแบบไม่ดี หรือได้ดีไม่มาก หรือคิดว่านอกรูปแบบมันดีได้ดีมากแต่ให้คิดว่ามันคือเหตุปัจจัยหนึ่งเพื่อส่งผลให้เกิดสิ่งหนึ่งเท่านั้นเอง ที่เราจะตั้งใจในเหตุปัจจัยไหนล่ะหรือบางคนทำในรูปแบบเขาตั้งใจดีเก็บรายละเอียดได้เยอะ มันก็ทำให้เขา ดีก็ได้ มันเลยไม่ไม่ได้ส่งผลชัดเจนว่าอันไหนเป็นไหนอยู่ที่เราตั้งใจกับสิ่งนั้นตั้งใจกับเรื่องนั้นได้ถูกต้องไหมต่างหากสร้างเหตุได้ถูกต้องไหมต่างหาก มันจะจะมีผลชัดเจนอยู่ตรงนี้อะไรก็ได้ขอให้เราฝึกเถอะและรูปแบบภายนอกเนี่ย รูปแบบภายนอกอ่ะเป็นแค่ปัจจัยประกอบหนึ่ง จะนอกรูปแบบหรือนอกรูปแบบก็ตามถ้าเราเข้าใจรูปแบบภายในเช่นมันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเราเอามาทำให้เป็นรูปแบบภายในรูปแบบภายในคือตัวสามการ ติดก่อนเกิดก่อนทำกำลังทำหลังจากทำแล้วก็ให้เกิดเกิดภาวะของภายในจริงๆคือตัวรับรู้สังเกตเห็นแล้วไม่ทำอะไรเนี่ยให้ตัวเนี้ยรูปแบบตัวเนี้ยเกิดขึ้นมาคุณจะทำข้างนอกก็ได้ทำข้างในก็ได้นั่นทำนอกรูปแบบก็ได้ทำในรูปแบบก็ได้แต่ขอให้มันส่งผลตัวนี้ให้มีกำลังใช้ได้หมด
เขาพิมพ์มา เขาน่าจะเขียนว่าเวลารู้ใส่ น่าจะเป็นบัญญัติได้ไหมคะ เช่นเดินก็พูดในใจว่าขวาค่ะ พระอาจารย์ ใส่คำ เขาน่าแต่เขาพิมพ์ไม่ค่อยชัดนะคะ พระอาจารย์
อ่า ได้สายหนอเขาก็ทำอยู่ เพียงแต่ว่าเขาทำเพื่ออะไรถามที่ว่าเขาทำเพื่อให้ใจมันจดจ่อกับการที่เรากระทำอะไรตรงนั้นให้ได้ก่อน เป็นคำว่าเป็นคำบริกรรมเป็นคำบริกรรมเพื่อเพื่อทำให้จิต ให้จิตมันเป็นว่าเรียกว่าจิตมันจะมีอันหนึ่งนะในเบื้องต้น ของอารมณ์จิตคือต้องวิตกวิจารคือเราวิตก วิตกกับเรื่องนั้นบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆเข้าแต่ว่ามาถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยไอ้คำบริกรรมเหล่านี้ มันจะเป็นความรู้สึกที่ยังไม่ได้สัมผัสพอถึงจุดหนึ่งแล้วหลายคนทำบ่อยๆเข้าบ่อยเข้าเขาก็จะไม่มีไม่เหลือคำบริกรรมเหลือแต่อาการ เหลือแต่อาการแต่ไม่เรียกชื่อของอาการ ยิ่งเราเดินไปปุ๊บเนี่ยมันมีอาการเดิน กับเราใช้ก็ขวา ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายกับอาการเดิน มันเหมือนกันไหม มันไม่ได้เหมือนกันนะปกติคนคนไม่ได้พูดสาขวาและซ้ายแต่มีอาการเดินเหมือนกัน แต่บางครั้งเราเพื่อต้องการให้จิตเนี่ยเขาสนใจหน่อยนึง ใส่คำพูดไป เออนี่ข้างขวาขยับนะข้างซ้ายขยับนะข้างขวาขยับนะข้างซ้ายขยับนะแต่พอเขาชำนาญแล้วเขาตัดคำพูดทั้งหมดเหลือแต่อาการเดิน เท่านั้นเอง ถ้าทำให้เข้าใจการทำให้ดีๆว่าทำเพื่อเป้าหมายอะไรอ๋อเพื่อทำให้จิตเขาหัดฝึกรับรู้สังเกตเห็นแล้วเอาเรื่องนี้เป็นอุปกรณ์เอาอันนี้เป็นอุปกรณ์เอาไปการฝึกให้จิตเขาตื่นตื่นขึ้นมารู้เห็นว่าเรากำลังเดินอยู่ ใช้ได้ ไม่ใช่เสียหาย แต่มันเป็นขั้นตอนในการเบื้องต้น จนกว่าเราจะถึงเข้าถึงสภาวะตรงๆของมันโดยตรงโดยไม่ใช่ภาษาเลยเอาใจสัมผัสกับสภาวะเหล่านั้นเลยแต่วิธีการปฏิบัติที่ที่ครูบาอาจารย์ที่พายกมือพาในสติปัฏฐานสี่เนี่ยส่วนใหญ่ มันจะมีการไม่ต้องใช้คำบริกรรม พายิ่งจิตเนี่ยให้มันสัมผัสตรงๆกับอาการนั้นเลย ให้สภาวะกับจิตสัมผัสกันเลยเออเนี่ยโกรธก็คือโกรธเลย ไม่ต้องว่าไม่ต้องใช้คำว่าโกรธนะคือกำลังโกรธนะไม่ต้องใช้เห็นอาการมันไปเลย มันเหมือนกับเราใส่ถุงมือกับถอดถุงมือนั่นแหละเราจับของใส่ถุงมือจับเราก็จับได้แต่มันติดถุงมือ แต่ว่าเราถอดถุงมือปุ๊บเราก็จับได้เหมือนกันแต่สัมผัสต่างกันเพราะสัมผัสอาการนั้นได้ชัดเจนของนั้นหยาบละเอียด ตอนนี้เร็วยังไงสัมผัสได้หนักเบา ไม่ได้เหมือนกันประมาณนี้